ชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงมาละจะขึ้นปีใหม่ก็อยากจาขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ท่านทุกคนให้มีความสุขมีความเจริญและความสำเร็จ ทงประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนาข้าพเจ้าขอขอบไกรตันเป็นอย่างมากที่พรังพร้อม,มกันไม่กำลังใจแก่ข้าพเจ้าในกราววันเกิด ด้วยความหวังดีจากใจจริงนำ้ำใจไม่ไดติดที่ทุกคนทุกฝ่ายแสดงออกไ่วันนั้นยังบัททับอยู่ในค,ความทรงจำของพระเจ้าไม่รู้หรือ ีใหม่นี้ถ้าพระเจ้าพ่งปรารถนาอย่างยิ่งก็จะเห็นคนไทยเราได้ตั้งตั้งใจให้มันคงอยู่ในความเมตตาเรืมมั่งดีต่อกัน แลเอาใจใส่กันช่วยเหลือกื้คูลกันให้กำลังใจแกกันและกันโอกปันกันไว้อย่างยาน ทันมีทุกคนทุกฝ่ายก็ได้ร่วมมือร่วมกิจกัรกันสร้างสรรค์ความสุขความเจริญมันงคงให้เกิดตนเกิดชาติได้ ดังที่ต่างใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณประรีรณาใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้นครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกปราศจากโรคภัย ให้มีความสุขกายสุขใจตลอดโลกนานี้โดยวลอด จกสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช2556นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิดลำลองสีฟ้ามีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มผ้าตัดกันรัศนพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำประทับบนพระเก้าอี้ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลมวางพระบรมชายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงใช้กับสุนัขส่งเลี้ยงคือคุณทองแดงที่ส่งเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541สวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด,ด้านขวาและคุณมลิแม่เลี้ยงคุณทองแดงสวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด,ด้านซ้ายด้านหลังแระเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสีด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับส่วนด้านซ้ายมีพระอบทองประดับ ด้านล่างของพระอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่าซอขอสอพอส2,556สวัสดีปีใหม่และตัวอักษรสีขาวข้อความว่าขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุขช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้หันษา ความกตัญญูรู้คุณผู้เมตตาทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ยด้านล่างของสอสมีแถบสีม่วงเข้มมุมล่างขวามีข้อความกศ9ปรุง181122ทค .55 พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา p r i ้ t แทสแอดเดสุวรรณชาติพับลิชิงดีพรมบุตรพับลิชเชอร์ กรอบของส,าสาพสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม